เป็นเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะคะที่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนจะคลี่คลายลงนะคะหลังจากที่มีการเจรจาการค้ากันอีกรอบระหว่างทีมนะคะเจรจาจากสหรัฐแล้วก็จีนไปคุยกันที่กรุงลอนดอนของอังกฤษนะคะคุยกันนานถึง2วันเลยนะคะเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ก็คือเมื่อวันจันทร์แล้วก็วันอังคารแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเมื่อวานนะคะทางทีมเจรจาของสองฝ่ายเนี่ยออกมาแถลงสรุปนะคะถึงผลของการเจรจาการค้าผลของการหารือเนี่ยบอกว่าได้สิ่งที่เรียกว่ากรอบการทำงานเพื่อที่จะระงับสงครามการค้าแล้ว แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เมื่อคืนทรัมป์ก็ได้ออกมาโพสต์นะคะบนโซเชียลมีเดียของตัวเองบอกว่า ปิดดีลการค้ากับจีนได้แล้วนะคะเหลือแค่ อนุมัติขั้นสุดท้ายจากทั้งตัวเขาเองนะคะในฐานะผู้นำสหรัฐแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเท่านั้นโดยทรัมป์เนี่ยเผยถึงรายละเอียดเกี่ยวกับดีลดังกล่าวนะคะบอกว่าครอบคลุมถึงเรื่องของการส่งออกแร่แรเอิร์ธของจีนแล้วก็ครอบคลุมถึงเรื่องของการรับนักศึกษาจีนในมหาวิทยาลัยของสหรัฐค่ะ โดยทรัมป์ระบุในโพสต์นะคะบอกว่าข้อตกลงของสหรัฐกับจีนเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเหลือการอนุมัติขั้นสุดท้ายจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็ตัวเขาเอง โดยจีนเนี่ยตกลงจัดหาแม่เหล็กและแร่เอิร์ธนะคะที่จำเป็นให้สหรัฐอย่างเต็มที่ ส่วนฝ่ายสหรัฐเนี่ยทรัมป์บอกว่าสิ่งที่จะมอบให้จีนเนี่ยก็ครอบคลุมนะคะถึงการที่นักเรียนนักศึกษาจากจีนสามารถเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วก็สถาบันการศึกษาของสหรัฐได้ทรัมป์ยังบอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้ผมก็เห็นว่าดีอยู่แล้ว สุดท้ายเนี่ยทรัมป์บอกว่าสหรัฐจะเก็บ ภาษีศุลกากรกับสินค้าจีนที่ร้อยละ 55 ส่วนจีนเนี่ยจะเก็บกับสหรัฐที่ร้อยละ 10แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทรัมป์ก็โพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะคะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะเปิดตลาดจีนให้กับการค้าสหรัฐแล้วก็บอกว่านี่จะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับทั้งสองประเทศ ต้องบอกว่ารายละเอียดเรื่องข้อตกลงที่จีนและสหรัฐเห็นชอบร่วมกันเนี่ยถูกเปิดเผยออกมาไม่มากนะคะแต่ว่าหลังจากที่ทรัมป์โพสต์เรื่องของอัตราภาษีศุลกากรใหม่ที่จะเก็บกับจีนคือร้อยละ 55 เนี่ยก็มีรายงานออกมาจากรอยเตอร์สนะคะอ้างอิงเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวที่บอกว่าตัวเลขร้อยละ 55 เนี่ยมันเป็นผลรวมของอัตราภาษีศุลกากรพื้นฐานร้อยละ 10ที่ทรัมป์กำหนดใช้กับประเทศคู่ค้าทั้งหมด แล้วก็เอาไปบวกกับร้อยละ 20 ที่เก็บกับสินค้านำเข้าจากจีนในฐานะมาตรการลงโทษซึ่ง ตัวเลขอัตรา20%เนี่ยทรัมป์นะคะประกาศใช้กับจีนเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาในข้อกล่าวหาที่เขาบอกว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยทำให้สารเฟนทานิลหลั่งไหลเข้ามาในสหรัฐแล้วก็หลังจากนั้นก็บวกกับอีก25%ซึ่งเป็นอัตราภาษีศุลกากรกับสินค้าจีนที่มีอยู่แล้วใช้มาระหว่างสมัยแรกของทรัมป์ในทำเนียบขาว ทั้งนี้นะคะอัตรากำแพงภาษีที่สหรัฐจะเก็บจีน55%แล้วก็จีนเก็บสหรัฐ10%ตามที่ทรัมป์บอกในโพสต์นี้เนี่ยก็ต้องถือว่าจะลดลงอย่างมากจากอัตราที่ทั้งสองฝ่ายประกาศใช้ต่อกันและกันนะเมื่อช่วงเดือนเมษายนตอนที่สงครามการค้าระหว่างสองประเทศนี้ร้อนแรงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอัตราที่ทรัมป์นะคะอัตราภาษีศุลกากรที่ทรัมป์ประกาศนะคะว่าจะเก็บกับสินค้าจีนเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นไปถึง 145% นะคะส่วนจีนเนี่ยก็บอกว่าจะเก็บนะกับสินค้าสหรัฐที่อัตราถึง 125% โฮเวิร์ด ลุกนิกรัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐเนี่ยบอกกับสื่อ CNBC นะคะบอกว่าอัตราภาษีศุลกากร55%ที่เก็บกับจีนเนี่ยเป็นอัตราคงที่แล้วก็จะไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังของสหรัฐก็ได้กล่าวกับสภาบอกว่า ดีลนี้เนี่ยที่ได้นะคะจากการคุยที่ลอนดอนเนี่ยจะไม่ไปลดการควบคุมการส่งออกชิป AI ขั้นสูงของสหรัฐไปจีนเพื่อที่จะแลกกับการเข้าถึงแร่แรเอิร์ธของจีน ขณะที่แคโรไลน์ เลวิตโฆษกทำเนียบขาวเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการเจรจาการค้ากับจีนเช่นกันนะคะบอกว่าทรัมป์เนี่ยกำลังพิจารณารายละเอียดของดีลแต่ว่าสิ่งที่ผู้นำสหรัฐได้รับรายงานมาจากทีมเจรจาที่ไปคุยกับจีนเนี่ย สิ่งที่ได้ยินมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรัมป์พอใจนะคะเราลองไปฟังเสียงของโฆษกทำเนียบขาวกันค่ะ
To his trade team, who did a fantastic job negotiating this on behalf of the United States and meeting with their Chinese counterparts. The president is talking to them about the details of it now. But what the president heard, he liked. China has agreed to open their markets to the United States separately of this deal. And when it comes to this deal, we're going back to the terms that were agreed upon in Geneva for the release of some of those critical minerals and the magnets from China to the United States. And we have agreed to fully comply with the Geneva Agreement as well. So the president is reviewing the details of that with his trade team now, and you'll hear more from him, I'm sure.
ความเคลื่อนไหวเหล่านี้จากฝั่งสหรัฐนะคะเกิดขึ้นหลังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการโทรคุยกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์นะคะแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วยการประชุมที่กรุงลอนดอนของสหราชอาณาจักรเมื่อวันจันทร์แล้วก็อังคารที่ผ่านมาที่ทีมเจรจาของสองประเทศเนี่ยไปคุยกัน แล้วก็หลังการประชุมมาราธอนถึง2วันเนี่ยเมื่อวานนะคะทั้งสองฝ่ายก็ออกมาเปิดเผยว่าได้เห็นชอบในกรอบการดำเนินงานเพื่อปฏิบัติตามข้อตกลงสงบศึกสงครามการค้า หลี่เฉินกังผู้แทนการค้าระหว่างประเทศของจีนซึ่งเป็นสมาชิกคณะเจรจาจากจีนบอกว่าสิ่งที่สหรัฐและจีนเห็นชอบร่วมกันก็คือหลักการของกรอบการดำเนินงานเพื่อทำให้ข้อตกลงที่ได้จากการเจรจาก่อนหน้านี้นะคะครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยคุยกันที่นครเจนีวาต้องการที่จะทำให้ ข้อตกลงที่ได้จากการคุยกันที่เจนีวาเนี่ยเกิดผล แล้วก็หวังว่าความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในการเจรจาที่ลอนดอนเนี่ยจะไปเพิ่มความเชื่อถือระหว่างกันมากขึ้น ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะที่ TARAKARU ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะทั้งตัวของ shower gel แล้วก็แชมพูคุณผู้ชมมีใครสั่งไปแล้วบ้างไหมคะแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกยังไงนะคะรีวิวกันมาหน่อยนะคะแล้วก็ถ้าชอบนะคะใช้ดีบอกต่อเพื่อนๆได้นะคะซึ่งตัวของ shower gel เนี่ยเราก็มี2สูตรด้วยกันนะคะตัวของเจลอาบน้ำเป็น2กลิ่นด้วยกันนะคะเป็นกลิ่น refreshing กลิ่นนี้เนี่ยจะหอมสดชื่นนะคะเป็นกลิ่นของมิลเป็นกลิ่นของมิ้นท์นะคะกลิ่นออกมิ้นท์กลิ่นสดชื่นขณะที่ตัวของrelaxing เนี่ยสีม่วงเนี่ยนะคะจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะจะออกหอมผ่อนคลายนะคะก็เหมาะกับการที่จะใช้อาบน้ำในช่วงเย็นนะคะหลังจากกลับมาจากการทำงานอันเหนื่อยล้าเนี่ยกลับมาถึงบ้านนะคะได้อาบน้ำผ่อนคลายก่อนเข้านอนนะคะส่วนตัวของแชมพูเนี่ย มี2สูตรด้วยกันนะคะสูตรแรกเนี่ยตัวฉลากเขียวเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผมมันนะคะหนังศีรษะมันเป็นการ rebalance เป็นการปรับสมดุลนะคะตัวของน้ำมันที่อยู่บนหนังศีรษะเราเนี่ยนะคะใช้แล้วจะไปปรับสมดุลตัวน้ำมันบนหนังศีรษะเราแต่ว่ายังคงทำให้เส้นผมเราเนี่ยยังคงนุ่มอยู่นะคะไม่ได้ทำให้ผมแห้งส่วนอีกตัวเนี่ยเป็นฉลากสีม่วงนะคะตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผมธรรมดาไปจนถึงผมแห้งชี้ฟูนะคะไปเติมความชุ่มชื้นให้กับผมนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีผมแบบไหนนะคะเป็นคนผมมันหรือคนผมแห้งแล้วก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะสแกน QR code นะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอของ TARAKARU นะคะเป็น LINE Official LINE ของ TARAKARU เพื่อที่จะสอบถามนะคะกับทางทีมงานของ TARAKARU ได้นะคะแล้วก็ทั้งตัวของแชมพูแล้วก็ตัวของเจลอาบน้ำเนี่ยต้องย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าไม่มีสารเคมี 3 ชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นพาราเบนนะคะตัวของซัลเฟตแล้วก็ซิลิโคนเพราะฉะนั้นเนี่ยพออาบแล้วแล้วสระแล้วเนี่ยฟองมันจะไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่ามันจะอ่อนโยนต่อผิวต่อผมแล้วก็ต่อน้ำด้วยนะคะสำหรับราคาเนี่ยขวดหนึ่งนะคะจะอยู่ที่ขวดละ490 บาทนะคะไม่รวมค่าจัดส่งแต่ว่าหากคุณผู้ชมนะคะสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเนี่ยสแกน QR code หน้าจอนะคะไปคุยกับทางทีมงานของ TARAKARU ได้นะคะ เอาละค่ะนั่นเป็นเรื่องราวนะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ TARAKARU ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะที่จะสนับสนุนทีมงานของพี่นานะคะทีมงานของช่องเราให้ดำเนิน หน้าที่กันต่อไปอย่าง smooth เนี่ยนะคะก็นอกจากเรื่องของการรับชมคลิปรับชมไลฟ์กันทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยอีกช่องทางหนึ่งก็ทำได้นะคะผ่านการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ TARAKARU นะคะ